สวัสดีครับ อยู่กับ คันนี้เลย Sky Wave 400 ซีซี ก็เป็นอารมณ์เดียวเหมือนกับเบอร์แมน 400 เป็นค่ายของซูซูกินะครับ เป็นค่ายของซูซูกิ วันนี้ เรามาทำการ service ชุดหน้ากันนะครับ service ชุดหน้ากัน อันนี้เราจะมาถอดโช้คกันอะถอดไปแล้วแหละ ถอดโช้คไปแล้วเห็นไหม ซีลโช้คมันรั่วก็จะทำการ service เปลี่ยนซีลโช้คแต่เทคนิคมันถอดยากมากเลยนะครับเนี่ย มันก็จะมี แผงคอเหมือนเวฟแหละ แต่เวลาจะถอดอะมันถอดโคตรยากเลย เวลาจะถอดนะ เราต้องรื้อตรงเนี้ยมันจะมีมุมอยู่เนี่ย มีมุมอยู่เห็นไหม มีมุมต้องหาประแจต่อด้ามขันลงไปยาวมาก ซึ่งเนี่ยนี่จะเป็นฝาปิดโช้คของมันนะครับ อันนี้จะเป็นฝาปิดโช้คของมัน ฝาปิดโช้คของมันก็จะอยู่บนเบ้าวางไว้แบบเนี้ย ฝาของมันจะวางไว้ ข้างบนโช้ค เนี่ยเห็นไหม ฝาของมันจะวางอยู่ไว้ข้างบนเลย เพราะว่ามันจะไม่เหมือนเวฟนะ เวฟเราคลายแค่น็อตที่มันบีบกันนะน็อตบีบกระบอกอะถ้าเราคลายน็อตบีบ มันก็จะดึงลงได้ แต่รุ่นนี้ไม่ใช่นะครับนะคนละเรื่องเลย รุ่นนี้ ต้องเปิดฝา ออกมาจากข้างบนไหมเนี่ยเปิดฝาเนี่ยฝาเหล็กนะออกมาจากข้างบน เปิดฝาออกมาจากข้างบน เพราะฉะนั้นเปิดเสร็จแล้วนะครับ สปริงมันอยู่ข้างในมันก็จะเด้งออกมาใส่เรานะครับเห็นไหม ถ้าจะให้ง่ายเลยก็ต้องรื้อหมดเลย รื้อให้ทั้งหมดเลยครับ แต่วิธีนี้ที่ผมขันคือที่ผมขันออกก็คือเนี่ย เอาต่อด้ามลงไปในนี้ ต่อด้ามลงไปในรูนี้ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ขันออก ต่อด้ามลงไปในนี้ขันออกเนี่ยเห็นไหมมันก็ ขันเสร็จแล้วไอ้นี่ก็จะเด้งออกมาปึ๊กเด้งออกมาปึ๊กแล้วก็ กระบอกโช้คก็สามารถ ดึงลงมาได้นะครับแกนโช้คอะกระบอกโช้คก็จะดึงออกมาได้ เดี๋ยวเราไปดู กระบอกโช้คกับแกนมันก่อนว่ามันจะเป็นยังไง ตรงนี้ก็จะทำการสวิตช์อยู่นะครับ มันจะเป็นหัวปิดของมัน หัวปิดของมันก็อยู่ตรงนี้เห็นไหม หัวปิดของมันก็จะมีเกลียวอยู่ นี่สปริงของมันนะครับ ข้างในก็จะมีเกลียวเห็นไหมมีเกลียวอยู่ ตอนที่เราขันเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเด้งออกมาเพราะว่าข้างในมีสปริงเราขันแล้วมันจะเด้งออกมาอย่างนี้เนี่ย แล้ว ผมจะไปเทียบดู ทำไมมันไม่สามารถดึงออกข้างล่างได้เดี๋ยวผมจะขันเข้าไปให้ดูนะครับเนี่ยขันเข้าไปนิดนึงก่อน ขันเข้าไปประมาณนี้นะครับ เราจะขันเข้าไปนิดนึงก่อน เห็นไหมถ้าเราเดิมเลย มันติดอยู่เบ้าข้างบนอย่างเงี้ย มันดึงลงมาไม่ได้เห็นไหม นะมันจะดึงได้ถ้าเราขันออกมันก็จะดึงโช้คลงมาได้ ถ้าเราใส่อย่างเงี้ยก็ไม่ได้เห็นไหมก็ต้องทำข้างบนอะ ทำคารถใส่คารถแต่ผมมีอีกวิธีหนึ่งนะครับคือเกียร์ตรงนี้ อันนี้มันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับเนี่ย เราก็สามารถเจียเห็นไหม เราก็สามารถเจียขอบเนี่ยเห็นไหมขอบบานเงี้ยให้มันเท่ากับกระบอกโช้คได้เลย แล้วเราก็ทำการ ใส่ขึ้นไปเหมือนเวฟได้เลยเห็นไหมอันนี้ก็คือวิธีลักไก่แหละเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเวลาเราก็จะเจียขอบข้างบนให้มันเสมอกับโช้ค มันก็จะใส่ได้ แต่ถ้าใครไม่เจียก็ใส่ยากหน่อยนะครับเนี่ย ก็ต้องรื้อชุดสีออกให้หมดเลย แล้วก็ไปใส่ข้างบนใส่น้ำมันใส่สปริงอะไรก็ไปใส่คาแผงคอแล้วก็กดลงมาก็ใช้ลูกบล็อกหกเหลี่ยมตัวใหญ่ครับเนี่ยกัดแล้วก็หมุนเข้าไป แล้วก็เราก็ต้องสู้กับสปริงสู้กับน้ำมันด้วย แต่ถ้าเราประกอบข้างนอกเนี้ยเรา ยัดขึ้นใส่ข้างบนอย่างเงี้ยมันจะง่ายเห็นไหม จะยากหน่อยนะครับในรุ่นนี้ แต่ก็เดี๋ยว ช่างก็จะทำการเจีย เนี่ยดีไม่ดีผมเลยเป็นคนเจีย เจียให้มันเสมอกับกระบอกสูบนี่เลยบอกเนี่ยแกนเนี่ย แกนโช้ค แล้วมันจะสอดขึ้นได้เห็นไหม เพราะยังไงมันก็ต้องออกจากข้างบน เนี่ยอันนี้ผมก็จะทำการเจียแบบนี้เลย เห็นไหม มันจะเข้าง่ายนะครับ เราประกอบแล้วอันนี้เราประกอบใส่ ซีลใส่น้ำมันใส่สปริงอะไรแล้วก็อัดหัวแบบนี้ไปเลยไหมไปเดี๋ยวก็ไปแย่ใส่จบเลย ถ้าเป็นของเดิมๆอ่ะไม่ได้ครับ service ยากต้องถอดชุดสีหมดนี่คือ เจอช่างไทยเล่นอีกแล้วครับเนี่ย เห็นไหมผมก็ต้องไปเจียอีกเห็นไหมเพราะว่าถ้าเราจะสอด โช้คขึ้นจากข้างล่างขึ้นข้างบนเนี่ยไม่ได้หรอกผมต้องไปเจียแล้วเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวก็ทำการเจียทั้งสองข้างแล้วไปใส่คืนที่เดิม เมื่อเจียเสร็จแล้วนะครับมันจะแย่ง่ายเลยเห็นไหมแย่จากข้างล่างขึ้นข้างบนอัดน็อต สองตัวตัวเนี้ยซ้ายขวา แต่บนล่างน็อตตัวเนี้ยอัดจบเลยแต่ถ้าใครจะทำถอดมาตั้งแต่แรกเลยผมก็ต้องไปถอดใช้ลูกบล็อกเลยอย่างเงี้ย ใช้ลูกบล็อกเลยอย่างเงี้ยขันนะครับ ขันข้างบนแล้วก็สปริงมันจะอยู่แล้วก็มันจะสดออกมานะครับ มันจะเด้งออกมานะครับ มันจะเด้งออกมาแล้วก็ถอดข้างบนข้างล่างแล้วก็เอามาเจียอย่างที่ผมเจียให้ดูอะแล้วมันจะ service ง่ายขึ้นครับแล้วแต่นะครับมาตรฐานเขาซ่อมตามมาตรฐานแต่ผมก็ช่างไทยประดิษฐ์อะนะอย่าดราม่านะครับไม่ดราม่านะครับใครไม่ทำผมก็ทำเพราะว่ามันยากนะเพราะว่าเครื่องมือเราไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับเจียก็เจียได้ประมาณนี้เลยนะครับ